บิ๊กสระแก้วครับ พารีวิวแต่รถแพงๆ ราคาหลักล้าน
เออ
ไม่ได้ขายเลยพี่
ไม่ได้ขายเลย
ค่าคอมก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย
<laughs> ขอแบบผมมันแบบว่า F
ขอแบบถึกๆ
เอฟ ซี ขวัญใจคนจนนะผ่อนสักสามพันสี่พันอะไรพวกเนี้ยมันถึง
สามพันสี่พัน
เออมันถึงจะได้ค่าคอม
มา มาคันนี้เลยรถเข้าใหม่ นะแต่ว่ายังไม่ได้บิ้วยังไม่ทำอะไรเลยให้เห็นสภาพกันแบบสดๆ
อ่ะ ตอนนี้เป็น All New Toyota Yaris ปี สิบหก
All New นี่ไม่ใช่กระบะนะ
โอ้ All New Yaris ครับ
อ๋อโอเคพอพูดคำว่า All New ทีไรกูนึกถึงแต่กระบะอย่างเดียวเลยนะพ่อน้อง All New
เบาะแดงทอคู
นี่หุ้มหุ้มเบาะหนังหุ้มแดงเลย
โอ้โห
โอ้โหรถขาวเบาะแดงนี่มันเบนซ์หรือเปล่าวะนะเพราะปกติเบนซ์จะเป็นแนวนี้
ใช่ เหมือนเบนซ์เหมือน บี เอ็ม เลยพี่
อ่านี่สเกิร์ตรอบคัน นี่ท่อ
ออกใหม่หกเจ็ดแสน
ท่อคู่นะ
ท่อคู่อีก
ใช่แต่ว่าเป็นท่อหลอก
ออกหูเดียวป่ะ
ออกกันเดียว
อ๋อหูตัน
ออกข้างล่างด้วยมั้ง
<laughs> อ๋อเหรอ
ออกข้างล่างด้วยออกข้างล่างด้วย
หูนี่ก็บอก
บ่มีรู มีแต่ท่อไม่มีรู
อ๋อนี่เป็นสเกิร์ตทรงแต่งเฉยๆ
ใช่
นะ
แม็กแดงนะ เอ้ยแม็กเป็นขอบชมพูไม่ใช่แดง
แม็กชมพู
ข้างในดำขอบชมพู แต่ภายในสวยนะหุ้มหุ้มแดงมา
สองแสนกว่าบาทรถเก๋งงบผ่อนเดือนละสี่พันตลอดสัญญา
เดี๋ยวผ่อนเกินอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เกษมออกให้
อ่า
อ่าเพราะยังไงมันก็ไม่เกินอยู่แล้ว
สี่พันเอง
อ่าใครสนใจรีบให้ไวรถแบบเนี้ยเป็นความต้องการของตลาดเยอะยังไงหมดไวแน่นอน
ไม่แสนหนึ่งหมื่นโล
โอ้โหมีเพลงหมอลำฟังด้วยว่ะโอ้โห
โอ้หมอลำด้วย เสดือดเสเดียว เจ้าของเก่าน่าจะสายหมอลำ
เออ
เปิดขึ้นมาปั๊บหมอลำแดนขึ้นมาเลย
โอ้เครื่องนิ่งกิ๊บนี่สตาร์ทหรือยังครับเนี่ย
สตาร์ทแล้วจ้า
โอ้โห
เครื่องขาวจั๊ว
ไม่มีเสียงเลย
ปกติรุ่นนี้
ไหนคุณ
แบตเตอรี่มันจะรั่ว
คุณลองเอามือจิ้มมานี้ดิ
นอนไว้
เออ <laughs> ได้วิวเลยนะ
ฮะ
จิ้มไปปุ๊บได้วิวเลยนะ
โอ้ยมือโพงมือมันจะโพงอะนะ
เออ อ่าคราวนี้ผมว่า ผมให้ให้สภาพในตอนนี้นะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
พร้อมพร้อมขายได้เลย เพราะมีแค่รอยกระจึกกระจิกนิดๆน้อยๆกับการใช้งานเล็กๆน้อยๆ
โอ้หมอลำดังแห้งครับเว้ย
ว่าอย่าได้กสิเข้า
เออหาหมองปิดก็ปิดบ่เป็น
ดับเครื่องเลย เออ จบ
<laughs> จบ
มึงอย่าเรื่องเยอะเสม หลังๆมานี่มึงพิธีเยอะ เอาเมื่อกี้ราคาอะไรนะ
สองแปดห้า
สองแปดห้า
แม่นบ่เนี่ยเบิ่งอีกรอบด้วย
รถรถปีอะไรดูดิ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันรถปีสิบหก
รถปีสิบหก สองแสนแปดหมื่นห้าพันย้อนไปปีก่อนนะต้องมีสามไปปลาย
สามแสนกว่าเดี๋ยวผ่อนหกเจ็ดพันพุ่น
โอ้ย หายไปแล้วแสนหนึ่ง
อ่า
นะผ่อนอยู่แค่สี่พัน
สี่พันตลอดสัญญา
รถปีสิบหก
โอ้โห
ไม่แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
โอ้โห
น้อยนะน้อยนะถือว่าน้อยเพราะปกติเอ่อรถกี่ปีแล้ววะแปดปีใช่ป่ะ
อ่า
แปดปีแปดปีนี่ต้อง ต้องมีสองแสนแล้วนะเพราะปีสามหมื่นโลอ่ะแปดสามยี่สิบสี่อ่ะ
นี่มันจะราคามาร์ท ราคาแอดทาร์ดราคามิลาน ราคาอีโก้คาร์เลยพี่
ไม่เป็นไร เราขายเอาพักพวก
อ่าสี่พัน
กำไรไว้ทีหลังนี่อ่านะ
ผ่อนไหวไหม ผ่อนสี่พันผ่อนไหวไหม
สี่พันผ่อนให้ไหวถ้าสนใจมาเอาไปคันนี้นะครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ